ในปีพุทธศักราช 2528 องค์การสหประชาชาติ United Nations ได้ประกาศให้เป็นปีเยาวชนสากล และขอให้ประเทศสมาชิกร่วมเฉลิมฉลองปีเยาวชนสากล ภายใต้คำขวัญ ร่วมแรงแข็งขัน ช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ เพื่อที่จะมุ่งเน้นให้เยาวชน ซึ่งหมายถึงหนุ่มสาวที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 25 ปี ได้ตระหนักถึงความสำคัญของตนเองที่จะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต และสามารถช่วยสร้างเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมและประสานงานเยาวชนแห่งชาติในขณะนั้น จึงได้เสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อขอความเห็นชอบให้มีวันเยาวชนแห่งชาติ ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2528 กำหนดให้วันที่ 20 กันยายนของทุกปี เป็นวันเยาวชนแห่งชาติ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์สองพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 ซึ่งทั้งสองพระองค์ได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติในขณะที่ยังทรงพระเยาว์จึงถือได้ว่าเป็นวันสิริมงคลที่เยาวชนควรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ เครื่องหมายเยาวชนพระราชทาน ได้รับพระราชทาน และพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระมหาพิชัยมงกุฎบนส่วนยอดของเครื่องหมาย เพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจและสิริมงคลแก่ชีวิตของเยาวชน ซึ่งสัญลักษณ์ต่างๆของเครื่องหมายต่างๆเหล่านี้อธิบายได้ดังนี้ คือ 1. พระมหาพิชัยมงกุฎเป็นเครื่องหมายแทนองค์พระมหากษัตริย์ องค์ประมุขสูงสุดของประเทศ ซึ่งทรงเป็นที่เคารพสักการะและเป็นจุดรวมน้ำใจของทั้งประเทศ 2. รัศมีที่พระมหาพิชัยมงกุฎหมายถึงพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งหมายความว่าเยาวชนไทยนั้นได้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 3. อุณาโลม หมายถึงหว่างพระขนงของพระพุทธเจ้า ใช้เป็นเครื่องหมายแทนศาสนา 4. อักษรเยาวชนสีขาวในพื้นวงกลมสีเขียว บนรูปโล่สีธงชาติ หมายถึง พลังอันบริสุทธิ์แห่งความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของเยาวชนไทย 5. รวงข้าวทั้ง 9 รวง มีความหมายถึง เป้าหมายในการพัฒนาเยาวชนทั้ง 9 ประการ โดยตามนโยบายเยาวชนแห่งชาติ โดยที่รวงข้าวเปรียบเสมือนคุณสมบัติที่จะงอกงามขึ้นตามตัวเยาวชน 6. อักษรว่าพลัง พัฒนา ชาติ เป็นคำขวัญเพื่อเตือนใจเยาวชนให้ตระหนักว่าพวกเขานั้นมีพลังบริสุทธิ์อันหนักแน่น จริงจัง ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้มากในการช่วยพัฒนาประเทศ การจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติ มุ่งหวังให้เยาวชน ซึ่งเป็นวัยที่มีพลังได้แสดงศักยภาพในเชิงสร้างสรรค์ เพื่อเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศ และทุกภาคส่วนของสังคม พร้อมที่จะส่งเสริมและสนับสนุน ให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม ประเทศชาติ ตามคำขวัญวันเยาวชนที่ว่า ร่วมแรงแข็งขัน ช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ